อรุณสวัสดิ์เช้าวันอาทิตย์ครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับพี่อาร์ตนะครับหกโมงครึ่งวันอาทิตย์กับ Sunday Coffee คลิปที่มีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้าง แต่ออกไปทางไม่มีสาระและออกทะเลซะเป็นส่วนมากนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ออกรีวิวไปแล้วนะครับกับ OnePlus Nord นะฮะแล้วก็เป็นธรรมเนียมของผมที่จะต้องหา เครื่องนะหาคู่มาเทียบก็ ไม่รู้จะเทียบรุ่นไหนดีนะครับกับ OnePlus Nord ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เพราะตัวที่ผมมีอยู่นั้นเป็นตัวที่เป็นตัว แรมแปดกิก รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก ในใจก็คิดว่าน่าจะคงจะต้องเอาเจ้า iPhone ปะ iPhone เอส อี สองพันยี่สิบ มาลองเทียบดูเพราะ เอส อี นั้นตั้งแต่รีวิวไปเขาก่อนแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้เอาออกมารีวิวอีกเลยนะครับ ก็คงจะเป็น OnePlus Nord นะครับ คู่กับ iPhone เอส อี สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็คงจะสไตล์ของผมนะฮะ เน้นกล้องเช่นเคยนะครับ แล้วก็ถือโอกาสนะครับ ตั้งแต่รีวิวกันมาเนี่ยตลอดทั้งปีเนี่ยเรือธงนะครับส่วนมากในสาย Android นั้นมักจะพบปัญหากับการแบตเตอรี่หมดเร็วนะฮะ วันนี้พี่อาร์ตก็เลยขอเป็นช่วงทีวี Direct นะครับ กับ เขาฝากมารีวิวนะครับ แบตเตอรี่ Power Pi พี ยี่สิบ Elecjet นะครับ สองหมื่น มิลลิแอมนะครับ ก็ เขาส่งมาให้ทดสอบก็ส่งมาตั้งแต่โน้ตยี่สิบ ยังไม่ออกมั้ง โดย power bank ตัวนี้นะครับ เป็นตัวสำรองไฟที่รองรับ fast charge สองจุดศูนย์ นะครับ พี ดี สามจุดศูนย์ จ่ายไฟสูงสุด สี่สิบห้า วัตต์นะครับ ออกแบบมาเนี่ยให้เข้ากับ เอส ยี่สิบ Ultra Note ยี่สิบ Plus แล้วก็ Samsung อีกหลาย ๆ รุ่นนะครับ โดยมีเทคโนโลยีพิเศษคือ พี พี เอส ที่ใช้ช่วยจ่ายไฟได้แรงขึ้น และรองรับการจ่ายไฟได้หลากหลายระดับตามแต่ช่วงที่สมาร์ทโฟนต้องการนะครับ โดยรองรับไฟตั้งแต่ สามสิบสาม โวลต์ถึง สิบเอ็ด โวลต์นะครับ จ่ายไฟกระแสได้สูงสุดถึง สี่จุดศูนย์ห้า แอมป์เลยทีเดียว นอกจากนั้นนะครับ เจ้าตัวนี้มันยังสามารถเอาไปชาร์จกับโน้ตบุ๊กที่รองรับอย่าง Huawei MateBook เอ่ย Microsoft Surface Pro Lenovo Yoga Dell Inspiron เอช พี Elite และอีกหลาย ๆ ตัวนะครับ ที่รองรับไอ้ปลั๊กแบบ Type C ตรงนี้ ซึ่งตัวเครื่องนะครับก็ น้ำหนักถามว่าหนักไหมหนักแต่ สองหมื่น มิลลิแอมป์ซึ่งเป็นปริมาณที่สามารถนำขึ้นเครื่องบินได้นะครับ ก็เรียกว่าใครที่เป็นสาย power user นะครับ พกตัวนี้ตัวเดียวจบเลยก็จะเป็น iPhone iPad Samsung Huawei Notebook แล็ปท็อปที่รองรับนั้นตัวนี้ตัวเดียวผมว่า สบายสบายอ้อใครที่สนใจนะครับ ไปดูที่หน้าเพจของเขาได้นะครับ มี สองเพจ ซึ่งผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ไม่มีส่วนลดด้วย ดังนั้นไม่จำเป็นต้องอ้างชื่อพี่อาร์นะครับ ไปติดต่อเขาอยากซื้อก็ซื้อกันตามใจชอบนะครับผม เขาส่งมาให้ สอง อันนะครับ อันนึงผมเก็บไว้ใช้เองเพราะเราแกะรีวิว อีกอันหนึ่งนะครับ นี่ครับจะ เล่นกิจกรรมอะไรแจกดี ตอนเขาส่งมาเขาบอกว่าเนี่ยนะฝากนะต้องกดไลค์เพจเขาต้องผมว่าเงื่อนไขแม่งเยอะไปเขาบอกเอาไปละเอาที่พี่อาร์ตสบายใจแล้วกัน เอาง่ายๆนะครับ ตั้งแต่คลิปนี้ออกนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือจนถึง หกโมงครึ่งตอนเช้าวันจันทร์เนี่ย ใคร มีความจำเป็นจะต้องใช้นะครับ ให้เหตุผลผมมาเหตุผลดีๆ เหตุผลโง่ๆเหตุผลบ้าๆอะไรก็ได้ที่ว่าเฮ้ยเฮ้ยพี่ให้ผมเถอะพี่ให้หนูเถอะค่ะ ต้องใช้มากๆเนี่ย คอมเมนต์ไว้ครับ นอกจากนี้นะครับนี่เราจะพาไปออกทะเลนะครับ เมาท์มอยเล็กน้อยว่าปีนี้นั้นรีวิวมือถือเรือธงมาตลอดทั้งปีเนี่ย จะพบว่ากล้องบนสมาร์ทโฟนเดี๋ยวนี้นั้นพยายามขยับตัวเองให้เป็นอารมณ์เหมือนกับกล้องถ่ายรูปที่เป็นเลนส์ fix บางตัวที่มีสามจะเป็นพวกเลนส์ซูมเป็น travel zoom normal zoom อะไรก็ได้ แต่ character มันจะเป็นอะไรที่มันจะเป็นเซ็นเซอร์ใหญ่ชุดเลนส์ใหญ่ มันอัปเกรดพัฒนาจากอะไรง่อยๆเล็กๆมาเป็นอะไรที่มันใหญ่ๆขึ้น ตอนนี้ character ของกล้องบนมือถือนั้นจะเปลี่ยนไปนะครับ ผมเชื่อว่าอนาคตนั้นการใช้งานของกล้องมือถือของเราควรจะต้องเปลี่ยนไปเช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็สัปดาห์หน้า สิบห้า กันยายนนี้ก็ Apple ก็จะมี online event ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะเปิดตัวอะไรนะครับ สิ่งที่ทุกคนรอคอยคือ iPhone สิบสอง ซึ่งปีนี้นั้นก็มีข่าวลือออกมาไม่รู้ลือ Apple ปล่อยลือเองเหมือนทุกๆปีหรือเปล่า แต่ปีนี้จะปล่อยออกมาทั้งหมด สี่ ตัวนะครับรายละเอียดเราคงไม่ต้องพูดถึง แต่สิ่งที่เราคาดหวังที่ผมคาดหวังจากการใช้ iPhone สิบเอ็ด มาตลอดทั้งปี เพราะ Note สิบ Plus ปีที่แล้วจอโค้งนะฮะ เลยต้องตัดใจใช้ iPhone ทั้งๆที่เราเป็นติ่ง Samsung นะ สิ่งที่ผมคาดหวังจาก iPhone สิบสอง นั้นไม่ได้มองถึง ซี พี ยู ที่แรงขึ้นหน้าจอละเอียดขึ้น refresh rate มากขึ้นอะไร อันนั้นไม่ เพราะว่าผมรู้สึกว่าพวกนั้นเราไม่ต้องหวังกับ iPhone มันทำให้อยู่แล้วนะครับ มันคงจะอัปเกรดไปเป็นเป็น เอ สิบสี่ Bionic นู่นนั่นนี่เรื่องของเขา แต่สิ่งที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆ คือกล้องถ่ายรูปครับ ซึ่งในเรื่องกล้องต้องบอกว่า iPhone นั้นไม่ค่อยขยับตัวแรงเท่าไหร่นัก เพราะว่าผมเชื่อว่าเขาคงรู้แหละว่าการขยับเซ็นเซอร์รุ่นใหม่ๆทุกปีแล้วเลนส์มันตามไม่ทัน ผลกระทบมันเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งเราก็เห็นแล้วกับเรือธงตัวแรงๆในปีนี้นั้น ซึ่งมันความ matching ความครับมันมัน complicate อะนะ เราก็ขายรีวิวเดิมนะครับ How Smartphone Work นะครับ ใครสนใจกลับไปดูได้ ดังนั้นเนี่ยผมก็อยากจะดูท่าทีของ Apple ว่าเจ้าพ่อเทคโนโลยีในการสร้าง innovation ที่ผ่านๆมาในมือของทิมคุกนั้น กล้องจะขยับไปทางไหน จะขยับเซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้น ปรับเลนส์ใหญ่ขึ้น แล้วจะตัวกล้องจะต้องหนาขึ้นเหมือน Samsung ไหมถึงจะได้ผลงานที่ดีออกมา หรือยังคงอยู่กับเซ็นเซอร์ไซส์ประมาณเดิม เพิ่มเติมคือ LiDAR เหมือน iPad Pro ตัวใหม่ที่มันเป็นตัวยิงระยะนะครับ ระยะ ห้า เมตรเนี่ยยิงขึ้นไปแล้วรู้ระดับระยะความลึกนั้นหรือเขาเรียกว่า ทรี ดี Camera เนี่ย เพื่อที่จะให้ซอฟต์แวร์ประมวลผลให้ภาพออกมาอย่างสวยงาม นี่แหละครับจะต้องคอยดูต่อไปว่า Apple จะขยับตัวอย่างไรนะครับ ในเมื่อตลาดโลกเขาเดินไปถึงเซ็นเซอร์ใหญ่ เลนส์ใหญ่กันหมดแล้ว และ Apple จะมองเกมนี้อย่างไรนะครับ สิบห้า นี้นะครับดูครับว่าจะปล่อยไก่ไหมหรือว่าไม่ปล่อยไก่ เดี๋ยวรอดูกันครับว่าจะโดนกันตรงไหนบ้าง ก็ Sunday Coffee วันนี้นะครับ สบายๆนะครับ ออกทะเลเละเทะมั่วซั่ววันนี้ได้ทุกเรื่องนะครับ ก็มาคอมเมนต์บอกได้นะครับ กับ ที วี Direct นะครับ แบตเตอรี่ Power Bank ไม่ใช่ ช่างมันเถอะ กับ Sunday Coffee กับพี่อาร์ตนะครับ วันนี้ผมพี่อาร์ตลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า เราจะเอาอะไรมารีวิวดีแต่ที่แน่ๆนะครับ เตรียมชมไปไหนเราหาไม่เจอนี่ Nord ปะทะ iPhone เอส อี สองพันยี่สิบ สวัสดี บาย